ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนี่เป็นการบินประเภทที่แหมภาษานักบินก็บอกว่าต้องบินทนต้องบินนานด้วย
ค่ะ
ครับ
สองอย่างเมื่อวานนี้มีการ แย่งกันเข้ารอบไปนี่โดยเฉลี่ยลิ้นมาประมาณ8นาที10นาทีด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
เวลา
ประเภทบิน 2-3 นาทีนี่ พื้น
ค่ะ
ดีที่สุดเมื่อวานรู้สึกจะ12 นาที
ไม่ต้องมาคุยกันนะคะต่ำกว่า5
ไม่ต้องมาคุยกัน
นาทีไม่ต้องมาคุยกันเลย
คุยกันไม่รู้เรื่อง
ซึ่ง
เทคนิคอยู่ที่ไหนฮะอาจารย์ในประเภทนี้
เทคนิคอยู่ที่การเลี้ยงเครื่องบินขึ้นสู่ท้องฟ้าให้ดีที่สุดครับแล้วก็บินขึ้นไปลอยอยู่ที่บนอากาศสูงๆนะครับแล้วก็ดับเครื่องยนต์แล้วอาศัยความเร็วของลมและน้ำหนักของเครื่องบิน
ค่ะเรามี5ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันนี้นะคะทีมบ้านร้องยุ้งข้าวค่ะทีมนักสู้ก้าวเลี้ยว2แหมชื่อเขาเก๋นะคะทีมศรีนครินทร์พะเยา7แล้วก็ทีม2พิษ2รวมถึงทีมวิมาลาปลายลายด้วยค่ะทั้ง5ทีมนี้ทำผลงานได้ไม่น้อยหน้าเลยในรอบคัดเลือกที่ผ่านมานะคะ กติกาก็ปล่อยพร้อมกันเลยนะคะสำหรับ5ทีมแล้วก็มาตัดสินดูกันว่าใครอยู่บนท้องฟ้าได้นานที่สุดนะคะ
อาจารย์ครับในประเภทนี้แต่ละทีมจะมีเครื่องบินกี่ลำครับ
จะมีเครื่องบินให้ทีมละลำเลยครับเพราะถือว่าเราตัดสิทธิ์ด้วย
ทีมละลำ
ในขณะที่บินแล้วเครื่องบินตกนี่คือ
จบเลย
จบเลย
ครับ
ครับ
กล้องจับมาทีมนี้นะคะทีมศรีนครินทร์พะเยา7ชุดแดงนะคะจะสังเกตได้ง่ายๆคือชัดมาก
ผมว่าคนที่เครียดกว่าเนี่ยผู้ปกครองกับคุณครู <laughs> ใช่ไหมอุตส่าห์มานั่งเชียร์เนี่ยเครียดกว่านักเรียนเยอะเครียดกว่านักกีฬาด้วยซ้ำ
ค่ะนี่คือทีม 2พิษ2นะคะ
ครับ
แล้วก็ทีมสุดท้ายทีมชาละวันเหินฟ้า
ครับ
จับเวลากลางพร้อม
5 โรงเรียน
เมื่อสักครู่นี้
นะครับ
นะครับ
แหมพูด
นักศึกษาพร้อมนะครับ
ผิดทีมไปนะคะต้องขออภัยด้วยเป็นทีมชาละวันเหินฟ้า
นักบินพร้อม เริ่มบิน
ก็พยายามจะมองหานะว่าทีมที่คุณสุธนาศินีบอกนะอยู่ตรงไหน
ขึ้นไปแล้วครับตอนนี้
ครับ คือบินพร้อมกันเลยนะครับ
ครับ
5ลำด้วยกัน
5 ลำครับ
ถ้าบอกแบบนี้นะถ้าลำใหญ่หน่อยสีสันนี่สวยเลยนะครับเพราะถือว่าน้องๆแต่ละคนนั้นก็มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับความประณีตความคิดสร้างสรรค์ความสมัครสมานสามัคคีเนี่ยรวมกัน3คนต้องรวมเป็น1ให้ได้ด้วยนะครับ
ครับ ครับนี่5ลำลอยอยู่บนท้องฟ้าเลยนะครับเป็นภาพที่สวยงามครับ
ครับ ครับ
ภูมิใจครับประทับใจด้วย
ใช่
รู้สึกดีใจกับความสำเร็จที่โครงการหนูน้อยเจ้าเวหาทีวีไทยเนี่ยทำให้เยาวชนไทยไม่มีเงินก็สามารถบินได้ครับ
ใช่ครับเรื่องเงินนี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ความศรัทธาความใส่ใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับน้องๆเยาวชน
ครับ ใช่เลยครับโดยเฉพาะคุณครูนะครับที่ให้ความสำคัญกับ
ครับ
เยาวชนหรือให้ความสำคัญกับนักเรียนของตนเองให้มากที่สุดเนี่ยรับรองครับนำพาเยาวชนหรือนักเรียนตนเองสู่ความสำเร็จได้แน่นอน
ครับ เมื่อวานคุยกับน้องๆที่เขาแข่งเสร็จเนี่ยเขาบอกว่า เทคนิคของเขาเนี่ยเป็นเรื่องของการ save เรื่องแบตเตอรี่ด้ ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ จะสูงเท่าไหร่ก็ได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าออกนอกลู่นอกทางไปแล้วกลับมา
ใช่ครับ
landing ไม่ได้นี่เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ
ก็หลงทางเสียเวลา
ครับ
หลงทางนี่เสียเวลาแน่นอนนะครับ
ค่ะ กลับไม่ได้จริงๆนะคะลำนนกลับมาแล้วนะคะ
เสียงฮือฮา มาเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ลอยไปเป็นผู้ใครยังคนวิ่งไปเก็บคุณสุธาสินีเอากลับมาได้
ชุด ค่ะ
กลับมาได้แล้วนะ
ด้วยนะครับกลับมาได้ด้วยนะครับ
นี่คือทีมศรีนครินทร์พะเยา7นะคะชุดแดงแรงฤทธิ์ที่สังเกตได้ชัดเจนค่ะจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยานะคะ
ทั้งทีมนี่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับที่วิ่งตามไปด้วยเลย
ไม่อยู่กับที่ครับวิ่งตามเลยครับ
วิ่งตามมา
แม่ลำสองลำเมื่อกี้คิดว่าหลุดเขาไปแล้วครับกลับมาจนได้ครับ
ครับ คงกลัวจะวิ่งไปเก็บอ่ะต้องบังคับมาให้ได้ตกไปแล้วนะครับนอกสนามกีฬาหนึ่งลำ
ผู้ชมในอัฒจันทร์นี้ก็แหงนดูจนเมื่อยคอกันไปเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้เหลืออยู่บนท้องฟ้า
สี่ลำครับ
สี่ลำนะครับ แต่ถ้าบินในลักษณะแบบนี้ยังหาผู้ตัดสินยากท่านผู้ชมครับปรัชญาของการแข่งขันนะครับผู้ชนะจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้ามีสองคนนี่คือการเสมอนะครับจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับปรัชญาของการแข่งขันกีฬา
คือมัวแต่วิ่งเนี่ยดิฉันเป็นห่วงว่าน้องจะล้มนะคะ
ครับ
แหงนดูที่เครื่องบินอย่างเดียว
แต่ล้มไม่เป็นไรรีโมทที่ต้องกดตลอดนะครับมืออย่าไปปล่อยจากรีโมท
เอาแล้วจะวิ่งเข้าประตูไปเลยนะคะ
กลับมาครับกลับมาได้อีกฮะ
เนี่ยแหละค่ะคือสีสันของประเภทนะ
นี่แหละครับผมเมื่อสักครู่เนี่ยที่กล้อง แพนไปเนี่ยผู้ปกครองนั้นเครียดคุณสุธา
ค่ะ
ไม่อยากจะให้ลงอ่ะอยากจะให้บินนานๆไปเรื่อยๆจนจบการแข่งขันแล้วยังไม่อยากลงด้วยซ้ำคือนั่นเอาที่หนึ่งแน่ๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ มันมีความสะใจนะฉันสามารถบังคับเครื่องบินให้อยู่บนท้องฟ้าได้อย่างใจนานที่สุดนะคะ
ครับ ครับ ยังดูไม่ออกบอกอยู่นะครับท่านผู้ชมครับว่าทีมไหน จะเข้ามาเป็นที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นการตัดสินด้วยระยะเวลาอย่างเดียวนะครับระยะเวลา
ระยะเวลาครับ ใครบินได้นานที่สุดคือผู้ชนะ
ทีมที่ตกไปก่อนเพื่อนเลยนะครับใช้เวลา1 นาที 45 วินาทีนั่นก็คือ โรงเรียนอนุบาลบึงนารางห้วยแก้วจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะสังเกตหมายเลขเสื้อของน้องๆได้นะคะหมายเลข2ก็คือทีมที่2นั่นเองนะคะเมื่อสักครู่ที่ดิฉันลุ้นๆอยู่กลัวจะล้มก็คือทีมนักสู้ก้าวเลี้ยว2
ครับ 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 ครับแต่ชาละวันเหินฟ้านี่ไปก่อนครับไม่ทันได้เหินเนี่ยนาที 45 ไปก่อนเลยครับคงจะต้องลงน้ำต่อแล้วครับชาละวัน
ต้องไปลงแถวพิจิตรหรือเปล่า
ครับ
ถ้าแข่งเรือคงชนะครับ
ครับ
<laughs> คุยเล่นนะครับ
ครับ
ความตั้งใจของเด็กถือว่าบินได้ดีครับ
ครับ
ตอนนี้สี่ลำกำลังเหินอยู่บนท้องฟ้า
ค่ะ
อาจารย์ครับรัศมีในการบังคับจริงๆกับการฝึกหรือว่าการเล่นในขั้นพื้นฐานนี่มันกี่ประมาณความระยะทาง
รัศมีจะได้ประมาณ1 กิโลครับ
1 กิโลใช่ไหม
ได้1 กิโลครับแต่ว่าในสายตาที่ นักกีฬาสามารถมองเห็นเครื่องบินได้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกินเต็มที่น่าจะ500 เมตรนะครับเพราะว่า
ครับต้องรีบ control เอาเครื่องกลับใช่ไหม
ใช่ครับไม่งั้นจะมองอาการเครื่องบินไม่ออกนะครับ
ครับ